อ่ะมาดูน้ำหนักเช้านี้ครับ วันนี้ศึก เวทีมวยไทยราชดำเนินนะฮะครบรอบ 78 ปีครับ ประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2566 ครับ จัดโดยณัฐเดชหรือว่าเสี่ยโบ๊ทนะครับ อ่ะไม่มีการถ่ายทอดใดๆทั้งสิ้นนะต้องมาที่เวทีเท่านั้นวันนี้ 10 คู่นะเหลือตอนนี้เหลือ 9 คู่ยกออกไปคู่นะครับ เนื่องจากทำน้ำหนักไม่ได้ครับเอาดูคู่แรกครับวันนี้ เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน 122.5 วัชชาไอ้112.5 วัชชามา 114.2 ผ่านฉลุยวันนี้ก็เจอกับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับโฟวินมา 112.4 นะครับ แล้วก็คู่ที่ 2 นี่เป็นโดน 99 สจต้องปราจีนนะ มา 107.4 นะครับชกกัน 106 นะกินช่างเป็น 109 นะครับ เจอกับเพชรโทครับเพชรโทเพชร40,000เมื่อเช้านี้มา109 นะ ก็ลดไปพอสมควรสำหรับเพชรโทนะ เอามาดูคู่รองไอ้คู่ที่3นะแพรวพราวครับแพรวพราวเพชรพราวฟ้านี่116นะฮะคู่นี้ชกกันพิกัด115 ปอนด์นะฮะกินช่างเป็น116ครับ เจอกับดินเนื้อทองครับดินเนื้อทองเมื่อเช้ามา 116.5 นะครับ ส่วนคู่ที่4นี่พรเสน่ห์ครับ แพรวพราวกับดินเนื้อทองนี่น่าจะเป็นภาคที่4นะ พรเสน่ห์กับชยากรก็ภาคที่2พรเสน่ห์ว่าเช้าเข้ามา127นะฮะมา127 จุด เอามา 128.1 ลด 1.1 ครับ ส่วนชยากรนี่พอหลักบุญมา 127.6 นะฮะ ก็ลดไปนิดหนึ่งครับ แล้วก็คู่ที่5ครับเพชรสมานสอสมานกาเมนเพชรสมาน 123.6 นะฮะ มาเกินไปจุด6ประชาวันนี้ก็เจอดีเซลเล็กครับ ดีเซลเล็กเพชรยินดีคาเดมี่ก็เกินเป็น 1.1 ก็ผ่านฉลุยนะครับ คู่ที่6ครับโยธินนี่ผ่านไปคนแรกแล้วโยธินนี่ก็ชก126นะ กินช่างไป127โยธินมา 126.2 เมื่อเช้าไปเจอกับเจ้าวิวครับวิวก็มา 127.3 ลดไป 1.3 สำหรับเจ้าวิว แล้วก็คู่ที่7ชายล่าครับชายล่าพอหลักบุญนี่มา127นะ มา128ด้วยมา 128.1 ลดไป 1.1 ส่วนคัมเบก ทีเคยุทธนามา 128.7 ลดไป 1.7 แล้วก็คู่ที่8ฉลามครับ ฉลาม จริงๆคู่8นี่ต้องเป็นเจ้าจอมกับเพชรดำนะก็ทำน้ำหนักไม่ได้เอายกออกไปเอาฉลามขึ้นมาครับฉลามพรัญชัยมา 134.1 ลดไปจุด1สมิงเดชครับ สมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมมา 134.8 ก็ลดไปจุด8แล้วก็คู่ปิดท้ายรายการวันนี้ครับกัปตันครับกัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ลดไป 1.2 นะ ส่วนตะเภาแก้วว่าเช้านี่มาพอดีเลยนี่คือทั้งหมด9คู่วันนี้ครับอ่ะมาดูมวยรักมวยชอบสัก3ตัวพอวันนี้มวยเยอะเกินให้ไม่ไหวคู่แรกเพชรบ้านไร่กับโฟวินนะก็ผมยังว่ามวยเคยชนะมาวันนี้เพชรบ้านไร่ก็น่าจะฉายเหมือนเดิมฮะ ส่วนโดน99กับเพชรโทคู่นี้คุกกี้สูสีนะยังชอบไปที่โดน99ครับดูอาวุธหนักนะวันนี้ครับ แล้วก็คู่ที่3แพรวพราวกับดินเนื้อทองก็น่าจะหนังเหมือนเดิมอีกแพรวพราวน่าจะนำหน้าไปก่อนน่าจะลืมออกตัวบางทุนนะเข้าแพรวพราวไปก่อนขยับขยายได้ครับ ส่วนคู่ที่ 4 วันนี้ก็ยังชอบไปที่ชยากรนะชอบชยากร คู่ 5 นี่ก็ยังชอบไปที่เพชรสมานนะครับ คู่ 6 ก็ยังชอบไปที่โยธิน คู่ที่ 7 นี่ก็ชัยล่าครับ แล้วก็คู่ที่ 8 สมิงเดชกับฉลาม วันนี้ยังชอบไปที่ฉลามนะ แล้วคู่ปิดท้ายรายการครับ ยังชอบไปที่กัปปิตันนะ วันนี้น่าจะสนุกนะ นี่คือคู่มวยทั้งหมด 9 คู่วันนี้ครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดจากเวทีมวยราชดำเนินนะวันนี้ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆกับ ศึก มวยไทยเวทีมวยราชดำเนินครบรอบ 78 ปีครับนี่หน้ากระดานไม่มีใครละ ก็กัปตันเพิ่งลดน้ำหนักสักครู่ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ